คือ พี่ขายของเกี่ยวกับบุญถูกไหมคะ
ครับ
ทำไมพี่ไม่ยิ้มเลยอะคะ
โอ้ ยิ้มหรือเปล่ากังวลไหมโดยทั่วไปเป็นคนยิ้มหรือไม่ยิ้มหรือหน้าเป็นอย่างนี้เอง
ก็เป็นอย่างนี้เอง
คือรู้สึกไม่มีความสุข ถ้าคุณขายของที่ทำบุญแล้วมีความสุขคนมีความสุขก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสคนมีความสุขคงไม่จริงจังแล้วก็แบบเอาเป็นเอาตายอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าไม่รู้นะว่าพี่คิดอะไรแต่หน้าพี่เนี่ยไม่ได้มีรอยยิ้มสักเท่าไหร่
ผมก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะครับแต่ว่า บุคลิกเฉพาะคนเนี่ยไม่เหมือนกันข้างนอกสุขใสข้างในอาจจะตาติงโหน่งก็ได้นะครับ
แต่นั่นแหละพอเข้ามาข้างนอกเขาเห็นเราปุ๊บแต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องบุญคนอาจจะรู้สึก แปลกๆไปใช่ไหมฮะกรรมการ
คือรู้สึกไม่มีความสุข
กรรมการนี่ดูกันละเอียดทุกจุดเลยล่ะครับ แล้ววันนี้จะแตกไหมเนี่ย
พูดถึงเรื่องโปรโมชั่นล่ะมีไหมฮะ
โปรโมชั่นตอนนี้ที่เราคุยกันไว้มี
ได้หนึ่งสังฆทานอะไรมีอย่างนี้ไหม
มีไหม
เราเรามีเป็นโปรโมชั่นตัวอื่นเช่นซื้อครบ หนึ่งหมื่นบาทหรือห้าพันบาทนะมี เราเรามอบรูปพระเขี้ยวแก้วไปให้บูชาก็มีแล้วก็มีโปรโมชั่น
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจากปีห้าหนึ่งเป็นห้าสองที่ยอดขายเติบโตขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สิบสอง ล้านเป็น ยี่สิบ ล้านเนี่ยถามว่าจำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้นในสัดส่วนยังไงคะ
ปีห้าสองนี่คือที่ห้าสิบคนต่อวันนะครับเมื่อปี ห้าหนึ่งย้อนกลับไปนั้นนะครับก็ประมาณสามสิบห้าคน
โอ้ เพิ่มสิบห้าคนต่อวัน
ใช่
อ๋อมันลงเลขห้าเลยเหรอครับ
คือ
มันไม่มีหนึ่งสองเลยเหรอฮะ
ผมชอบใช้ตัวเลขกลมๆคือห้าและศูนย์ห้าและศูนย์นะครับ
เป็นห้าสิบสามคนอะไรเงี้ย
ครับเพราะว่าคืออย่างนี้ครับปีที่ผ่านมาปีห้าสอง โฆษณาทางทีวีเนี่ยเรามีรายการเดียวทางช่องห้า
ลานบุญ
ใช่ครับนะครับรายการเดียวแต่ปีนี้ที่เราจะเพิ่มปั๊บเราก็มีแผนในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์
SME ตีแตก
อันนี้ก็คือทางทีวีหนึ่งนะครับ
ไม่เสียตังค์ด้วย
ครับ
ไม่มายิงมายิงโฆษณาในรายการเรา
ถูกต้องคุณสามารถเพิ่มการประชาสัมพันธ์ได้ที่รายการของเราแล้วนะเรายินดีรับเงินบุญของท่านด้วย
ครับส่วนที่สองก็จะมีการเรื่องของการ ออกสปอตทางวิทยุชุมชนเฉพาะในอาณาบริเวณของ เขตธนบุรีเนื่องจากมันมีข้อจำกัดว่าถ้าเขารู้อยู่ไกลเขาก็มาถึงไม่ได้เราก็เอาเริ่มจากตรงนี้ก่อน สามเรื่องของอินเทอร์เน็ตตอนนี้เรามีเว็บไซต์ ให้ความรู้ด้วย เสนอสินค้าด้วย
ทำอีคอมเมิร์ซด้วยป่ะครับ
ตอนนี้ยังครับแต่
ทำไมไม่ทำล่ะ
อาจจะต้องทำนะครับก็ปรับเข้ามาค่อยๆปรับเข้ามาเรื่อยๆ
คุณโอภาสคิดว่าการที่เรามีสาขาเดียวแล้วตั้งอยู่ที่พระรามสอง
นะ
กระบวนการเนี่ยมันเป็นข้อจำกัดไหมในการขยายตัว
คือปีนี้นะครับเราที่ตั้งเป้าสามสิบห้าล้านจากยี่สิบขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราไม่ยังพูดเรื่องการขยายสาขาแต่เราก็มีช่องทางอื่น ก็คือเช่นข้อที่หนึ่งคือเรามี telesales telesales ทำหน้าที่อะไร
ก็ขายทางโทรศัพท์
ใช่ครับคือของเรามีสองส่วนใช่ไหมครับขาจำหน่ายสินค้าและบริการ
ค่ะ
telesales เราก็คือติดต่อหาหน่วยงานต่างๆหรือ ที่มีความประสงค์อยากจะใช้บริการในเรื่องการจัดงานทำบุญ
กลยุทธ์ที่รุกเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจัดงานต่างๆได้ดีวิธีหนึ่งเลยล่ะครับ
ถามว่าทำไมครับบริษัททั่วๆไปเกือบทั้งหมดก็มีการจัดกิจกรรมทำบุญประจำปีอยู่แล้ว บริษัทจัดเองไปนิมนต์พระทุกอย่างขั้นตอน
ครับ
กับเราทำก็ไม่ได้แตกต่างอาจจะมีค่าบริการเพิ่มขึ้นเองเล็กน้อยแต่ความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยถูกต้องดีกว่า
พรุ่งนี้ถ้าคนไปที่ห้างคุณแล้วแห่จนกระทั่งเข้าไม่ทันคุณจะทำยังไง
โทรหาคุณปัญญา
คือของเรานะครับ
โอ้โห
เจ้าหน้าที่เนี่ยของเรามี เป็นผู้ชำนาญการเฉพาะอยู่แล้วแต่เราก็มีเอาซอร์สที่เป็นพนักงานที่มีความสามารถเหมือนกันพร้อมที่จะจัดงานพร้อมกันได้ภายในวันเดียวเป็นสิบสิบงาน
โอ้โห คือผมรับได้ไม่อั้นเลย
ใช่ครับ
เอางี้เอานักศึกษานักศึกษาเชิญครับเชิญครับ
ผมสงสัยว่าในเมื่อ
เสียงใหญ่มาก
อัตราการเกิดกับอัตราการตายของประชากรในประเทศไทยมันกำลังจะคงที่ครับผลกำไรจากการประกอบการมันจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงฮะในเมื่อ demand มันคงที่แล้วครับ
อ๋อเกิดกับตายมันเท่าเท่ากันมันจะไปขึ้นไปเพิ่มได้ยังไง
โอเค ถึง demand โอเค ได้ครับ คำถามก็คือว่าทำไมจะเพิ่ม
อ่า
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ได้ยังไง ทุกวันนี้คนหนึ่งคนไม่ได้หมายความว่าจะจัดงานวันเดียว วันนี้คุณอาจจะทำบุญบ้าง
อ่า
อีกสามวันคุณอาจจะทำบุญวันเกิด อีกสองเดือนคุณอาจจะทำบุญครบรอบวันแต่งงาน อีกสามปีญาติพี่น้องอาจจะเสียชีวิตก็ต้องทำงานศพ
แสดงว่าคุณอยู่ในธุรกิจไลฟ์สไตล์
ถูกต้องครับ
คือไม่ได้ทำธุรกิจตาย
ไม่ได้ทำธุรกิจตายอย่างเดียว
ใช่ครับทำตั้งแต่ต้นจนจบฉะนั้นมันก็จะเป็นวงจรซึ่งสามารถทำได้ตลอดเวลามี
อ่า
ลูกค้ารอเราอยู่เพียงแต่เราจะไปถึงหรือเปล่า
คือความหมายคือไม่ต้องห่วงแทนเราใช่ไหม
เท่านั้น ใช่ครับมันมีได้
หมดนะเรียบร้อยทั้งหมดผมจะได้ทางนี้สรุป เชิญเลยครับ
อุดมการณ์หรือว่าปฏิปทาในการ ในการ ที่เราร่วมทีมกัน มุ่งดำเนินงานห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์เนี่ย เพื่อนำรายได้มาทำนุบำรุงส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา เราก็วิเคราะห์ความเป็นไปได้ ว่าสามสิบห้าล้านไม่เกินความสามารถของเราเลย แต่ถ้ามันได้เกินไปกว่านั้นมันก็คือกำไรและผลพลอยได้นะฮะซึ่ง ซึ่งเราก็จะได้มีโอกาส ขยายกิจการและเอาเงินไปทำบุญคืนสังคมพระพุทธศาสนาของเรามากขึ้น ตามอุดมการณ์ที่เรามี กราบขอบพระคุณครับ
เอาละ สรุปไปแล้วเรียบร้อยแต่ผลจากกรรมการยังไม่สรุปยังไม่รู้ผลว่าแผนการขยายนั้นเป็นไปได้ไปทางที่ดีหรือถูกต้องตามลักษณะของธุรกิจการเงินการทองหรือไม่อย่างไรสักครู่นะฮะมาดูผลนะฮะว่านี่คือห้างสรรพสินค้าสังฆภัณฑ์แห่งแรกในประเทศไทยที่มายืนอยู่ตรงนี้จะตีแตกหรือไม่แตกนะครับ SME ตีแตกครับ
กลยุทธ์พิชิตเป้าหมายสร้างยอดขาย สามสิบห้า ล้านบาทในปีนี้ หนึ่ง รักษาฐานลูกค้าเดิมด้วยการออกบัตรสมาชิก สอง แนะนำบริการรับจัดงานพิธีผ่านทางโทรศัพท์ สาม โฆษณาผ่านสื่อต่างๆ กลยุทธ์ทั้งหมดนี้จะตีแตกหรือไม่ช่วงหน้าครับ
ไอเดียเด็ดรอบโลกจากธนาคารกสิกรไทย หากลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มที่คำนึงถึงเรื่องราคาเป็นสิ่งสำคัญ การตลาดแบบที่เรียกว่า Pay what you want หรือจ่ายเฉพาะสิ่งที่คุณต้องการ ถือเป็นทางเลือกที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากที่สุด การตลาดแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในร้านอาหาร จนกระทั่งปัจจุบันได้ขยายไปสู่อีกธุรกิจหนึ่งก็คือ ธุรกิจโรงแรม โรงแรมรันโชเบอร์นาโดในซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้นำการตลาดลักษณะนี้มาเสนอขายให้แก่ลูกค้า โดยลูกค้าสามารถเลือกเครื่องอำนวยความสะดวกในห้องพักได้ตามความต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ห้องเปล่า เริ่มต้นที่ หกร้อย บาท มีเตียง ราคา หนึ่งพัน บาท มีชุดเครื่องนอน ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท มีชั้นและตู้เสื้อผ้า ราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มีเครื่องปรับอากาศ ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท และถ้ามีโทรทัศน์จะมีราคา สี่พันห้าร้อย บาทเป็นต้น และนี่คือเบอร์โทรศัพท์ผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ตอบคำถามได้ถูกต้อง สิบ ท่านแรก คำตอบก็คือ เขตสัมพันธวงศ์ ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ผู้ที่ตอบถูกได้เลยครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศไทยมีวัดทั้งหมดจำนวนเท่าใด พิมพ์ SME หนึ่ง ตอบ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง พิมพ์ SME สอง ตอบ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง ผู้โชคดีที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลสมุดใส่บัญชีเงินฝากสุดหรูจากเครือธนาคารกสิกรไทยครับ